โอเคครับสวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวไฟแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับเขาเรียกว่าเป็นหลานของนัทนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นหลานห่างๆนะครับทุกคนก็คือน่ารักน่ารักมากๆเลยแล้วผมเนี่ยจะให้เปียกกับหลังเนี่ยเข้ามานะครับทุกคนผมว่ามันชอบแน่เลยคือน่ารักมากนะครับถ้าไม่ติดว่า ไอเป็นน้อยนั้นเนี่ยผมเป็นเมียคนที่สองเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักนะครับทุกคนไปโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับน้องของนัทก็นั่งคุยกับนัทอยู่ในห้องกับดิวนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปหากันเลยนะครับ อ้าว
อะไรอ่ะ
น้องสาวอ่ะ
เข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวก็มาถ่ายอะไรกัน
แล้วคุยกับดิวยังให้เป็นเพื่อนกันยัง
ให้เป็นเพื่อนกันแล้วฝากดิวเรียบร้อยแล้วดิวบอกว่าเดี๋ยวหนูรับจบเอง
แม่เหงาด้วยไงอยู่นี่ก็ไม่มีเพื่อน
อ่ะ
เดี๋ยวก็บทเรียนแล้วด้วยไง
เขาไปทำอะไรเนี่ยไปขี้เหรอแล้วถ่ายได้ไหมเนี่ย
ถ่ายได้น้องเขาไม่ได้กลัวกล้องขนาดนั้นหรอกนะ
แล้วถ้าเปียกชอบมาสวย
จะบอกไว้ก่อนว่าสวยเหมือนพี่เหมือนพี่จบแค่นั้นแหละ
แต่เขากูเห็นหน้าเขาหน้าเขาฝรั่งนะทำไมหน้าไม่ฝรั่งเลย
เอ้ยหน้ากูก็ฝรั่ง
อ้าวนี่ไง
โอเคพอ
อ่ะนั่งก่อนครับเรียบร้อยเปียกแล้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมานั่งสัมภาษณ์น้องอันนี้ชื่ออะไรครับคุณนัท
ให้น้องแนะนำตัวเองสิถามว่าทำไมล่ะถามน้อง
ทำไมคุณไม่คุณน้องเขาอาจจะเขินในสองกล้องเลยเนี่ยอ่ะชื่ออะไร
น้องสาวเขาไม่เขินหรอกเพราะพี่สาวไม่เขินใช่ไหมร้อยกัน
อ่ะเขินกล้องไหม
ไม่นะก็ได้อยู่
อ๋อแล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อซินเวียค่ะ
ซินเวียน้องซินเวียกับนัทมีเลีย
อ่ะ นัทมีโมก
เฮ้ย นัทมีเลียกับซินเวีย
อ่ะแล้วสนิทกันยังเนี่ยสองคนนี้สนิทกันยัง
ฮะ
อีกเหมือนตบ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วไงฝากน้องไว้แล้ว
ได้ข่าวว่าจะมาเรียนด้วยกันแล้วนี่
เปิดตัวแฟนใหม่ไง
คบกันเหรอไม่ใช่อ่ะถามก่อนว่าอ่ะจะถามก่อนว่า
อึ้งเลยดิคนดู
ดิวอายุเท่าไหร่
16ค่ะ
คนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
17ค่ะ
17 น้อง 17ไอพี่ปีหนึ่งใช่
โอ้เป็นพี่ปีเดียวเอง เออว่าอยู่ด้วยกันได้เลยแต่ความเป็นจริงอ่ะพี่ไม่อยากให้เป็นเพื่อนกันเอ้ยไม่อยากให้เป็นพี่น้องกัน
ทำไม
อยากให้เป็นเพื่อนกันมันจะดูสนิทกว่าไง
ก็เดี๋ยวเรื่อยๆไปเดี๋ยวมันก็กระชับเอง
รู้จักกันใหม่ๆเขาก็ต้อง
เอางี้เดี๋ยวว่าอย่างนี้
เรียกตามไอ้นี่ดิ
คิดว่าพี่เปียกชอบไหม อ่ะต้องถามก่อนว่า
เอ้ยดิวมองแรงเลย
อ่ะเดี๋ยวเอา
ไม่หนูไม่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวถามงี้ก่อนว่าเป็นญาติฝั่งไหนนัทอันนี้นะต้องบอกน้องคงไม่นี่หรอก
อะไรนะ
เป็นญาติฝั่งไหนของนัท
เป็นลูกของฝั่งอา
ฝั่ง
แสดงว่าเป็นญาติ
ห่างๆญาติห่างๆเข้าใจปะ
ก็เหมือนพี่กับดิว
ญาติห่างๆ
ก็เหมือนหนูกับพี่
เออเหมือนกันเลย
แบบเป็นญาติห่างๆกันทุกคน
แต่หน้าเอาตรงไหม
ทำไม
หน้าเขาดูไฮโซกว่ามึงนะ
เอ้ยแต่ว่ากูหน้าฝรั่งเหมือนกันไงเอานี่ไง
ไหนฝรั่งวะ ในมึงดูที่หน้าไหนฝรั่งนะหน้าฝรั่งตรงไหนเนี่ย
มึงจะชมเมียหน่อยไม่ได้เลยนะ
โอเค แล้วได้ดูเคยดูช่องนี้ไหม
ดูประจำค่ะ
ดูดิ
ช่องชื่อว่า
พี่ มีนัดค่ะ
เย็ด
เรื่อง
บอกเลยพี่น้องกันดูหน้าด้วย เอาก็ซินเวียนัทมีเลีย
แล้วนั่นน่ะ
โคเยคิ
แต่ว่ามีมุกแล้วนะแต่ว่าอยู่พี่เปียกบ่อยมีมุกแล้วเนาะ
อะไร อยู่ไอเปียกบ่อยมุกมา
เฮ้ย ขายหน่อยไปอะไรมาที่เห็นนั่งคุยกันอ่ะที่เรานั่งคุยกันไปแข่งอะไรมา
อ๋อ น้องเขาไปลงแข่งเต้นอะไรนะที่ซินเวียบอกพี่อะ
เต้นออดิชั่น
บัมบัม
เต้น
เกาหลีค่ะ
บัม
ไม่ใช่
บัมบัมบัมบาดาดัม
ไม่ใช่คืออะไรนะที่เขา
เหม็นเต่าไอ้เหี้ย
feel อารมณ์เหมือนแบบว่า
เป็น cover
เต้น cover อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไปเหมือนแบบ
ใช่
ออดิชั่น
ออดิชั่นไปเกาหลี
อ่ะน้องเต้นเป็นพี่ก็ต้องเต้นเป็นเต้นตัว
ไม่เอาไม่เอา
โอเคเดี๋ยวพี่เนี่ยเคยเห็นพี่เปียกกับพี่หลังยังมาเนี้ยยังไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยค่ะ
อยากเอางี้แล้วน้องโสดไหมเผื่อคนดูเขาอยากแบบอยากจีบโสดไหมอ่ะ
เอาต้องถามพี่สาวว่างั้น
ไม่อ่ะ
อย่าให้น้องบอกก่อนให้น้องบอกเลยไง
ไม่ โสดไหม
ว่าโสดไม่โสด
โสดสนิทค่ะ
โอ้โหอย่างนี้โสดไม่ได้เนี่ยเอาตรงที่ไม่ใช่น้องมือโดนนะเนี่ย
โดนอะไร
โดน อยากใช้พลัง SCB ว่ะ
อย่างว่าเนาะ SCB เนาะของกูใช้พลัง K-Bank อ่ะเอาดิ
โอเคพอ ก็น้องโสดอะติดตามมีติดตามที่ไหนได้มั่งเผื่อแบบคนดูเขาอยากไปจีบ
มีทั้ง IG มี Facebook เลยค่ะ
แต่คนนี้จีบไม่ได้แล้วคนนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหม
ใครหนูไม่มีใคร
เด้ ว่าเนาะ
มีเจ้าของไปแล้วนี่
ไม่มี
โอเคหนูมี Facebook ใช่ไหม
มีค่ะ
ชื่อว่าอะไร
ชื่อโอลิเวียซีซีนค่ะ
โอลิเวียอะไรนะ
โอลิเวียซีซีนค่ะ
สะกดยังไงน้อง
ซีซีนโอลิเวียซีซีน
สะกดไงโอลิเวีย
แหม
O I L
หูดีเลยนะ
ไอ้เหี้ยดิไอ้บังไปนั่งอะไรตรงนั้นไอ้เหี้ยผมไปนั่งต่ำของเขาด้วยนี่จ้องอะไรเขาไหมเนี่ย
หูดีอ่ะ
จ้องฟันน้อง
จ้องฟันน้อง
น้องยิ้มไงจ้องฟันน้อง
อ๋อ
อยู่ตรงไหนเนี่ยโอลิเวีย
เบา เบาหน่อยน้องพูดเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเรียกพี่เปียกแล้วก็เดี๋ยวถามก่อนชอบผู้ชายยังไง
ชอบผู้ชายแบบหน้าลูกครึ่งลูกครึ่ง
โอ้โห
เพราะว่าอะไรเพราะว่านัทมีเลียกับซินเวียก็เป็นลูกครึ่งเข้าใจไหม
ชอบฝรั่งงั้นมาถูกทางแล้ว
แต่ว่าพี่แบบ เหมือนพลาดเลยนะเนี่ยนี่ก็ได้หน้าฝรั่งหน้าลูกครึ่งเหมือนกันที่ไม่ชอบแบบนี้
แต่ว่าหนูเนี่ยชอบคือชอบผู้ชายฝรั่งชอบผู้หนุ่มกัญชาไหมถามตรงๆเลย
บ้าน้องกูยังเด็กเดี๋ยวพวกมึง
โอเคนะครับทุกคนผมเนี่ยโทรตามเปียกมานะครับเดี๋ยวผมจะโทรตามมาทีละคนนะครับฮัลโหลเปียก เดินมาบ้านพี่หน่อยด่วนเลยด่วนเลยนะ
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เฮ้ยเปียกเป็นอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เปียกเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้รู้ไหมใคร
ใคร
น้องนัท
ใช่เหรอ
น้องเรา
น้องแบบสายเลือดเดียวกันอะ
โอเค
ไม่ขนาดนั้นเข้ามาดิไอ้มันเป็นอะไรอ่ะ
เสียทรงไง
ไอ้เปียกเป็นอะไรเนี่ยเสียอาการอะไรเนี่ย
เอาไม่เป็นไรผมก็ปิดก็ปกติของผม
เสียมึงเสียอาการมึงอาจจะเสียเลือดนะกูบอกก่อน
อ้าวผมก็นี่ไง
อ๋อ
ก็มองแต่นี่ไงไม่ได้มองคนอื่น
อ๋อดีใจนะ
โอเคโอเค
อะไรนะ
เป็นรายการ
คือ
อุ้ยใครมาอุ้ยหลังมาแล้ว
เฮ้ยหลังมาแล้วหลังมาแล้ว เข้ามาดิ
มาดิเข้ามาดิน้องจะให้รู้จักน้องนัทเนี่ย อันนี้น้องนัทเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้
หน้าเหมือนกันนะหน้าเหมือนกันอ่ะหน้าเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ไอ้หลังเป็นอะไร
ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรเลย
เป็นอะไรเอามานั่งมานั่งนี่มานั่งนี่
นั่งไหน
แล้วแต่มึงอ่ะอยากนั่งตรงไหน
นั่งข้างล่างตรงนี้เลย
มันเต็มแล้วนะ
ไม่เอานั่งเนี้ย
เอา
ไม่เอา
หันมานี่หันมานี่ อันนี้ใครรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนก็คือน้องสาวของนัท
ชื่อซินเวีย
อ๋อ โอเคอ่ะต่อเลย
อะไรล่ะ
ลูกครึ่งเหมือนกันด้วยลูกครึ่งเหมือนกัน
ถามก่อนอันนี้ลูกครึ่งอะไรครับ
ลูกครึ่งออสเตรีย
ออสเตรียเย้ เป็นอะไร ไม่อยากดิเป็นอะไร
หลังลูกครึ่งอะไร
หลังลูกครึ่งอะไร
นอร์เวย์
เย้สัญชาตินอร์เวย์
เหมาะกันด้วย
ซินเวนว่าฝรั่งคนเนี้ยหล่อไหม
หล่อค่ะ
อ่ะเห็นไหม
เอางี้ฟันขาวไหม
อ่ะอีกไหนอีกแล้ว
อะไรเอายิ้มโชว์ฟันยิ้มโชว์ฟันนี่ยิ้มโชว์ฟันนี่ ไอ้อะไรเขียวๆอ่ะ
แล้วโสดไหมนะพี่
ก็ถามเขาเลย
ถามเขาดิมึงมาถามอะไรกูโสด
ไม่คุยเขา
อุ้ยถามเขา
โสดไหมครับ
โสดค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ถาม
เราถามแล้วมึงอยากคุยมึงอยากคุยมึงคุยอะไรมึงคุยดิ
ชอบครับ
โอ้ยเฮ้ย
เร็วไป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 
เฮ้ย รักแรกพบปะเนี่ย
อันนี้เร็วไปเร็วไป
เอาถามต่ออยากถามเลย
เร็วไป
ชอบ
แล้วถามเลยถามดิ
ผมชอบอ่ะ ชอบเลยแล้วเนี่ย
ถามอีก
อาบน้ำยังอ่ะ ถามแล้ว
โอ้ยหลังเป็นโรคจิตกับน้องกูปะเนี่ย
ถามอีกเอา
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วนัทโอเคไหมสมมติถ้าหลังอยากจีบซินเวียเนี่ย
นิสัยดีเปล่า
ก็รู้อยู่ที่สัยดีไหมอ่ะ
นิสัยดี
ยากันเล่น
ไม่ก็แล้วแต่น้องไงมันก็แบบ
น้องก็กินดูดิน้องเขาเก่งอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเขาหยิกหมดแล้วเนี่ย
ชอบไง
กูรู้แล้วมึงพูดอะไรแล้วหนาเอ้ยมันพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
มีสินสอดจ่ายน้องไหม
เรียกเท่าไหร่
ฮะกูเรียกแพงนะ
พี่หลังต่อไปผมมีงานให้
โอ้โห เรากันอย่างนี้นะเลยโอ้โหได้แล้ว
เอาต้นไปขาเดียว
ต้องถามอีกก่อนว่าชอบผู้ชายเป็นฝรั่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ผมก็ชอบเหมือนกันเลยผู้หญิงฝรั่ง
แหมโอเคกูก็ลง
เอางี้แล้วมึงลองถามเขาด้วยเนี่ยเขาชอบพวกรถอะไรหรือเปล่าเผื่อเขาชอบรถไง
โอเคแล้วอันนี้ชอบรถอะไร
ชอบพี่สี
โอ้จบแล้วมึงมี110ไอ้เหี้ยจบแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวผมพาบอกพี่เจ๊กแบบ
โอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาพี่เจ๊ก
ชอบแต่งไหมชอบแต่งไหม
ชอบ
โอ้ยเข้าทางเลย อันนี้ชอบ125อันนี้ชอบPCX เย้ ไปด้วยกันได้เลยอะสองคู่ ถามมาดิอันนี้ชอบท่อดังไหมจะได้เปลี่ยนท่อให้เลยไง
ชอบท่อดังๆครับแหละ
ไม่นะคะ
โอ้โห
ชอบรถแรงไหมอ่ะ
ใช่ชอบรถแรงครับเนี่ย
ชอบอ่ะ
โอ้เอาละ ชอบคนดูดบ้องไหมถามดิ
ไม่เอา โอ้ผมไม่ได้ดูดนะ
มึงคุยกับพี่สาวก่อนเนี่ย
แล้วสรุป
เขาอึ้มแล้วเนี่ย
ชอบอ่ะพี่นัทชอบจริง
เฮ้ยหลังพูดไม่หยุดเลยว่ะชอบเนี่ยมึงชอบเขามึงก็ไปมึงไปดมเขาเลยไปนะ
แต่ผมไปจริงเมื่อกี้
เมื่อกี้กูดึงมันไว้นะ
อันนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
17ค่ะ
โอ้โหมืออายุเท่าไหร่
เท่ากันเลย
เอาดีๆมืออายุเท่าไหร่
18จริงเนี่ยนะ
โอ้โห
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เกิดพศอะไรครับ
47ค่ะ
ดิว
48
นี่
46
นี่
สี่เลย
เฮ้ย
ไอ้เปียกเป็นไรอ่ะไอ้เปียกเป็นไรดูด้วยดูด้วย
พศอะไร
ไม่สีนู่น
อ๋อ
มันก็ไม่ควร
ไม่รู้ข้างนอกหน้าต่าง
อ๋ออ่ะพศอะไร
2548
เอาดีๆเอาดีๆ
สาระ
ไอเบียร์ไม่ได้เกิด48
48
48 18 4อะไร
แต่พี่เปียก
46 47
ใครเป็นพี่ใหญ่สุด
นี่ไง
เฮ้ยเอาอ่ะ
เย้
นี่
ปีเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะเออแล้วถ้ามึงจีบเขาเนี่ยมึงรู้เหรอเขาชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะเอางี้เดี๋ยวพี่ถามหน่อยนะซินชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายอบอุ่นใจดีอารมณ์ดีค่ะ
โอ้ย
ชอบผู้ชายมือเขียวไหมครับ
อะไรคืออะไร
เอ้ยมือเขียวจริงไอ้เหี้ยมือเขียวจริงมือเขียวจริงไอ้หลัง
เล็บ
ไอ้หลังมือเขียวจริง
พี่ไม่เขียวเลยนะไม่เขียวเลย
แล้วเขารู้เหรอผู้ชายมือเขียวคืออะไร
คือผู้ชายที่
ทำอาหารเก่งรู้ถูกไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วเรื่องหนึ่งเขาชอบผู้ชายอบอุ่น
ถูก
มึงอบอุ่นอยู่แล้วในห้องอ่ะ
ถูก
ปันตูม
ใช่
อารมณ์ดีอ่ะอารมณ์ดีไหม
ดีมาก
เอางี้หลังคือตรงสเปคมึงเลยไหม
ตรงเลย
มึงถามนัดก่อนถามนัด
ถาม
ให้จีบไหม
ให้จีบไหมครับพี่
ฮะ
ให้จีบ
แต่มันก็ไม่ควรเพราะน้องเขายังเด็ก
เฮ้ยแม่ก็เดี๋ยวให้มันก็แบบว่าคุยเขาเรียกว่าไง
คุยกันไปก่อน
ถ้า
แต่ก็อยู่ที่เขาอีก
ก็เดี๋ยวน้องก็จีบกันเองสมัยนี้โตแล้วก็
แล้วถ้าน้องเขาอยู่พัทยาแล้วถ้ามีแบบหนุ่มๆมาชอบอ่ะทำไง
ก็ไม่ให้ชอบอ่ะ
มึงต่อยเขาไหม
ที่ต้องเคลียร์
มึงโชว์ท่าต่อยเขาไปท่าต่อยไปแล้ว
มึงดูแลน้องกูได้ปะเนี่ย
ได้
ฮะถ้าต่อยอย่างเงี้ยดูแลน้องกูได้ไหมเนี่ย
เอางี้หลังแล้วน้องขิมไม่สนใจหรอ
ชอบนี่มาก
แล้วเขาชอบมึงเหรอเขาไม่ได้จะบอกว่าเขาชอบมึงดิ
ทำไมแค่ชอบเขาดิ
จากแววตาเขาเป็นยังไงเขาไม่ดุกัญชาเหมือนมึงนะ
พี่ จะพูดด้วยฟังว่า
เอางี้ ขอตรงๆเลย สมมติถ้ามึงจะจีบน้องเขาอ่ะกูขอมึงอย่างได้ไหมเลิกกัญชากูได้ไหม อะไร
มันผมไม่ได้ดู
อ๋อ หลังเอางี้ หลังลองโชว์มุกจีบเขาไปสักมุกหนึ่งเอาแบบ
กินใจอ่ะ
กินใจเลยนะแบบสมมติได้โชว์ปุ๊บเขายิ้มเลยทำได้ไหม
ได้
โอเคกูเชื่อมั่นในตัวมึงไป
พี่เงียบเลยไง
อ่ะ
ชอบแมวไหมครับที่บ้าน
ชอบค่ะที่บ้านเลี้ยงด้วย
โอ้โหงั้นผมก็เป็นแมวให้เลยครับเนี้ย แต่แล้วนะดูดิชอบใหญ่เลย
ไอ้ล่ะ
มึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นมึงโคตรปัญญาอ่อนนะ
เราชอบเลย
โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคือสรุปนัดให้จีบแล้วนะแต่ว่ายังไม่ครบ
ก็จีบได้ก็จีบผมจีบ
แต่ส่วนของดิวเนี่ยผมให้ครบแล้วแต่ดิวไม่ครบเอง พอเปียกมัน
อะไรเอา
มันน่าตึงด้วยนะ
ไอ้ดิวหน้าตึงเหรอเนี่ย
ไม่
เป็นเมนไหมเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละครับ
ขาไฟแดงไหมเนี่ย
โอ้ พูดเรื่องอะไรไม่พูดกัน
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็น้องซิน
ซินเวีย
ซินเวียแต่ว่า
กับนัทมีเลีย
เอาสักชื่อได้ไหมซินเวีย
เรียกน้องซินก็ได้เรียกน้องเวียก็ได้แล้วแต่
ชอบชื่อไหน
ที่รัก
เย้ สุดยอดเลยน้องสุดยอด <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็น้องเขาเนี่ยจะมาอยู่ในช่องของพวกผมอีกคนนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ซินฝากเฟซอีกรอบหนึ่งชื่อว่า
ค่ะสามารถติดตามได้ทาง Facebook โอลิเวียซีซีนะคะ
ไม่ได้ติดตามเพราะ
ไม่ได้ห่วงก้าง
ห่วงก้างอะไรอ่ะ เขายังไม่ชอบมึงสักหน่อย
ชอบ
โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พวกพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ